ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ไปเที่ยวคาเฟ่พัทยากันค่ะ จริงๆ ตอนแรกอะปามาไม่ได้ตั้งใจจะถ่าย vlog เพราะว่าแค่อยากจะมาพักผ่อนเฉยๆ ใช่ไหม แต่ว่าคาเฟ่ที่ไปอะดีมากแบบมาก ก็เลยคิดว่าถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยดีกว่า คาเฟ่แรกนะคะ ชื่อว่า Sea of Love Cafe ค่ะ คาเฟ่เนี้ยโคตรน่ารักเลยทุกคน feel เหมือนแบบพวกซานโตรินีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ต้นเฟื่องฟ้าสีชมพูอันเนี้ยมันแบบ so cute มากทุกคน ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราเข้ามาสั่งอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมาก เมนูเครื่องดื่มก็จะมีเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็พวกอาหารก็จะมีอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะ น่ากินไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีขนมด้วย น่ากินมาก เดี๋ยวปามาจะค่อยสั่งตอนหลังนะ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ติดทะเลด้วยนะ บรรยากาศในร้านค่ะ คนเยอะเลย เนี่ยค่ะ ปามสั่งเป็นมักกะโรนีผัดซอส แล้วก็ยำแซลมอนค่ะ ยำแซลมอนอร่อยเลย ส่วนน้าปามสั่งเป็นเมนู signature นะคะ Sea of Love Coffee กับ Summer Green Coffee ค่ะ เขาก็จะมีเปลือกหอยน่ารักอยู่ข้างบนด้วยค่ะ ทุกคนต้องรีบถ่ายรูปนะ เพราะว่าพอทิ้งไว้นานๆแล้วอ่ะ หอยจะจมลงไปข้างล่างหมดเลยค่ะ ไก่ย่างอันนี้อร่อยนะคะ เป็นไก่ย่างบางเสร่นะคะ เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวเลยร้อนๆ ชอบเมนูนี้มาก แล้วก็ของหวานเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ แต่เค้กมะพร้าวของที่นี่จะไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็มีผีเสื้อติดด้วยทุกคน
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고. 대체 뭐야 너는 비법이. 아침에 일어나서 본 눈이 너무 아름다운 너 이대로 조금만 조금만 더 누워있길 바래. 조금만. 어제는 어디까지 보다 잤지.
มาต่อที่คาเฟ่ที่ 2 นะคะ Sunny Beach House ค่ะ คาเฟ่นี้คนเยอะมากๆค่ะ แล้วก็กำลังฮิตสุดๆเลยอะข้างในตกแต่งน่ารักเลย แล้วก็เขาก็จะมีรูปวาดเล็กๆตรงนี้ด้วยอะน่ารักมาก แต่ไม่รู้ว่าช่วงที่ปามามันเย็นแล้ว หรือว่าเป็นเพราะว่าร้านนี้มันแบบคนเยอะมาก ก็คือเค้กหมดหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็หมด ก็จะเปิดเป็นพวกบาร์แทนอย่างเงี้ยเนาะ เครื่องดื่มที่ปามอยากกินนะหมดทุกอย่างเลย ก็เลยไม่รู้จะสั่งอะไรเลย สั่งน้ำเปล่าแทนแล้วกัน เสียดายจัง ส่วนอันเนี้ยเป็นค็อกเทลที่แฟนไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าพนักงานอ่ะเดินมาบอกว่าที่แฟนสั่งอ่ะหมด ก็เลยแนะนำเป็นแบบอื่นที่ราคาเท่ากันมาให้แทน ส่วนตัวร้านอะบรรยากาศดีเลยนะคะทุกคนติดทะเลด้วย แล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตกอะสวยมาก คาเฟ่ที่ 3 ค่ะ คาเฟ่นี้ปามภูมิใจนำเสนอมากทุกคนที่นี่ชื่อ Ons Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักแบบน่ารักสุดๆอะค่ะ ตรงเนี้ยเป็นโซนขนมนะคะ น่ารักมาก แล้วข้างในร้านก็แสงดีมากๆด้วยค่ะ ทุกคนดูสิคะเขาตกแต่งน่ารักมากอะดูนี่ แล้วในร้านเขาก็ยังมีพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของกุ๊กกิ๊กขายด้วยนะคะ เนี่ยบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นแนว cozy cozy หน่อยค่ะ เครื่องดื่มที่สั่งมาแล้วค่ะทุกคน ปาล์มสั่งเป็นครีมโซดานะกับลาเต้ แล้วก็ที่นี่ดังชูโรสใช่ไหม ปาล์มก็เลยสั่งชูโรสมาด้วย เครื่องดื่มน่ารักมากทุกคน มันมีความเรโทรสุดๆเลยอะถ่ายรูปน่ารักมากๆด้วยค่ะ ครีมโซดาของเขาอร่อยเลยนะคะ มันแบบไม่เปรี้ยวเกินไป แล้วก็ถ่ายรูปน่ารักมาก ส่วนช็อกโกแลตเขาก็เจ้มจนมากค่ะทุกคน ชูโรสก็คือกรอบอร่อยมาก ร้านนี้อยู่แถวเขาพระตำหนักนะคะ ไม่ได้ติดทะเลนะ แต่ว่าติดถนนเลยทุกคนจอดรถหน้าร้านได้เลยนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ปามด้วยนะคะ